สำหรับผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์อย่างเราๆแล้วเนี่ยหนึ่งในงานที่พลาดไม่ได้เลยคืองานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างงาน IAA Mobility สองพันยี่สิบสาม ที่ปีนี้จัดขึ้นที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี ซึ่งความพิเศษของปีนี้คือเขาจัดรูปแบบงานเป็น Open Space ครั้งแรก โดยจะแบ่งเป็นบูธต่างๆ กระจายตามใจกลางเมืองมิวนิกเพื่อให้เข้าถึงได้ง่าย และมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้ Benz BKK จะพาทุกคนไปชมบูธ Mercedes-Benz ในงานนี้กันครับ เรามากันที่งาน IAA ในส่วน Exhibition กันก่อนนะครับ จัดอยู่ที่ Messe Munich ซึ่งจะเน้นการโชว์นวัตกรรมและเทคโนโลยียานยนต์อันล้ำสมัย จากทั้งแบรนด์ชั้นนำและแบรนด์ใหม่ๆ ขนกันมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ สำหรับ Mercedes-Benz เนี่ยเรียกว่าต้องเข้ามาสร้างสีสันและแรงกระเพื่อมให้กับวงการรถยนต์ในงานนี้ทุกปี นับตั้งแต่งาน IAA ครั้งแรกในปีพศหนึ่งแปดเก้าเจ็ด เลยครับ โดยบูธในปีนี้ก็จะมีรถโชว์ในส่วน Exhibition สอง รุ่น คือ อี สี่ร้อย และรถยนต์คอนเซปต์คาร์ไฟฟ้าล้วนสุดล้ำอย่าง Vision หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรถทดลอง ซี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อ้างอิงโดยการใช้สีส้มมาอย่างชัดเจน
ตอนนี้เราก็อยู่กับรถคอนเซ็ปต์คันใหม่นะครับไก่ชื่ออะไรเนี่ย
Vision One Eleven ก็เขียนว่า Vision One
ตอน Eleven
Eleven
Vision ร้อยสิบเอ็ดนะครับผม
มันมาจากรถคันหนึ่งเป็นรถโบราณที่ที่มีมานานแล้วหน้าตาประมาณนี้ แต่นี่น้องมาทำให้หน้าตาตามจริงแต่ไม่รู้ว่า น่าจะต้องเป็นรถไฟฟ้าแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมา
ใช่ รถเราเราไปสวยมาก
ไม่สวยมากครับ
ครูบอกอยากไปยุคล้ำสมัยจริงๆ
ออกไปมันน่าจะมีautopilot อ่ะมันก็น่าจะขับง่ายขึ้นเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงคอนเซปต์ของการแบบเริ่มไปเริ่มไปแบบมี pilot แล้วในสามประเทศนั่นคืออเมริกา เยอรมันแล้วก็จีนเริ่มมาไปวิ่งอัตโนมัติกันแล้ว
ใช่เรียกว่าพอไปถึงที่หมายปุ๊บเราก็ลงจากรถ แล้วได้รถไปจอดเองได้เลย
ได้
นะครับ สุดยอดมาก
ไปไปดูอย่างอื่นต่อ
นอกจากเส้นสายของรถที่โค้งมนสวยงามและประตู gull wing ที่เท่มากๆ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ชุดมอเตอร์ Axial Flux จาก YASA ที่เบาและมีขนาดกระทัดรัด แต่มีกำลังมากกว่ามอเตอร์ Radial Flux ซะอีก ส่วนแบตเตอรี่ใช้แบบทรงกระบอกและระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากรถแข่งฟอร์มูล่าวัน อย่างไรก็ตาม Mercedes-Benz Vision หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ยังคงเป็นเพียงรถต้นแบบเท่านั้น ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสมรรถนะจริงๆจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนงาน ไอ เอ เอ ที่เป็น Open Space นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ในส่วนของใกล้ๆ Marienplatz นะครับ ก็จะมีรถโชว์ให้เห็นเยอะกว่า เป็นจุดที่คนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะครับ แล้วมีรถ เจ๋งๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูเขากันครับ
ในส่วนของ Open Space เนี่ย บูธ Mercedes-Benz มากับสโลแกน Defining Class เราจะได้พบกับรถยนต์ไฟฟ้าเกือบทุก segment ทั้ง อี คิว เอ อี คิว บี อี คิว เอส Maybach รวมถึง G-Class Prototype และสุดยอดรถยนต์อย่าง Mercedes One อีกด้วย ที่พลาดไม่ได้และเป็นไฮไลท์ของงานก็คือ คอนเซปต์ ซี แอล เอ Class แสดงให้เห็นถึงดีไซน์ของรถยนต์ซีดานท้ายลาดรุ่นถัดไป รวมถึงเทคโนโลยี LiDAR หรือ Light Detection and Ranging ซึ่งเป็นการยิงคลื่นแสงเลเซอร์ที่ส่งไปกระทบกับพื้นผิววัตถุสำหรับการประมวลผลในระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ รถคันนี้ยังใช้แพลตฟอร์ม เอ็ม เอ็ม เอ ทำให้ Value Chain ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสร้างแพลตฟอร์มทั้งหมด ลดลงไปได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์จากการสร้างรถคันนี้ลงไปได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากรถคันนี้จะถูกออกแบบมาอย่างสวยงามโฉบเฉี่ยว ทาง Mercedes-Benz ยังเคลมว่าสามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอีกด้วย ซึ่งอีกไม่นาน Mercedes-Benz Concept ซี แอล เอ Class ก็จะกลายเป็น ซี แอล เอ เวอร์ชันจำหน่ายจริง จนถึงวันนั้น มารอชมกันครับว่าเวอร์ชันรถลงถนนจะถูกใจคนกันมากแค่ไหน
และเที่ยวเดินชมดูพอสมควรแล้วนะครับ สวยงามนะครับ รถรุ่นใหม่ๆเต็มไปหมดเลย ปีหน้าถ้ามีโอกาสอีก เดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบแล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ เอ เอ สองพันยี่สิบสาม ที่มิวนิกนะครับผมสุดยอดมาก โอเคครับ เจอกัน ขอบคุณครับ